ละบ้านเมืองเกิดเดือดร้อนมวนอยากเข้ามาพาน ละบ่มีทางจัดการโมมานมันได้ ละประชาชนชาวไทยคันนี้ตายจาละวัน ทั้งนี้เฮือนที่บ้านแล้วยานพอกอยากกิน ละยานหลายดี ยานมีที่ละสีสิน บ่มีบ่อนนอใส่ ละบ่มีไผมาโรบอกอยากมานมันได้ ละบ่มีไผเรียนใหม่ ทางอาคมด้านต่างๆเดละน้อง ละมีที่ลาคงแตกบาง ละมีที่ลาคงแตกมางเป้านี่ ว่าแน่นอนอ่อนซ้อนเด โอ้ ยละนะ กลุ่มโว้ยกลุ่มโว้ย
เสด็จพี่เพคะ บ่ต้องกุมไปดอกเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่กุมเรื่องบ้านเรื่องเมืองว่าตี เมื่อนี้ปิ่นทองว่า มีวิธีจัดการแล้วว่าตีว่าปิ่นทอง
โลกมีวิธีจัดการแล้วพะยะค่ะ นี่เสด็จพ่อเสด็จแม่
มีวิธีไหนลูก
อุ้ยลูกพ่ออยากเลย เดี๋ยว ลูกมีหลานมาฝากเสด็จพ่อนำเด้เห็นเสด็จพ่อจงมาอยากได้หลานสะดอก
มีหลานมาฝาก
เอาไปมีแอบได้หลานสะเด้ ลูกของปิ่นทองเองได้เสด็จพ่อ
แก้วลูกมาฝากแล้ว เสด็จพี่
แก้ว
จ้า
ไม่ไรกันหน่อยทางไหนมา
เอากระลูกเจ้านั่นเองเสด็จพี่
แต่ลูกเขาอยู่แต่ว่ากูกับมึงน่ะไม่ได้เป็นหยังกัน
ป้าเสด็จพี่คือบอกมาหมาแบบนี้พี่คะ
โอ้ย
นอนน้ำกันตั้งหลายเทื่อ ชิต้อยแล้ว
พี่เต้ยนั่นละ
ชิต้อยแล้วเคยพาลูกมาฝาก
แต่ลูกฝากอยู่นั่นละฝากแล้วเจ้าก็หนีไป ไม่ต้องการเจ้าจังเม็ดเดียวเลยนี่
เฮ้ยเสือจากของคักเนาะ
โอ้
เห็นปากข้าว
ไป
แล้วออกมาเตยไหมนะจ้าเดินทางไกล
นี่คือหลานของกูนะนี่
นี่คือหลานของเสด็จพ่อกับเสด็จแม่สะดอก
ไอตัวแค่นี้สิสูลงปมมือคำยักได้ตี
<laughs> พูดอีกเก่งก็อย่างนี้เสด็จพ่อ
แม่นบ่ลูกหลาน
แม่เหรอพะยะค่ะ บักหลาเสียยังก่อลูก
ปิ่นแก้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อเป็นลูกนกปิ่นแก้วเป็นลูกของปิ่นทองกับลูกของแก้วมณีหญิงสาวชาวป่าสะดอก
หน้าตามารอเราออกการคือปูตัวนั้น
ย่ำจังสี่เตะเขาโกจะของ
เกินยังว่าเอาจะสั่นเสด็จพ่อ
อันไหน
สิพาลูกสิพาหลานไปใส่มือเดียว
สิพาไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวซะก่อน
ไปทางเพชรบูรณ์เปียง
เออไปผลไปทางไปเที่ยวทางเพชรบูรณ์นะลูกเนาะ
ต้องเป่าเดินทางนะเพคะ
ออกเดินทางกษัตริย์เสด็จพ่อกับเสด็จแม่เชิญเขาบรรทุมเดี๋ยวพะยะค่ะ
ได้ไปลูกไป สวดสวดพี่น้องสวดสวด ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจที่มั่นการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดวินาทีสุดท้าย ขอบคุณไปทางคณะกรรมการทางคณะเจ้าภาพนำเด้อ ที่ไปว่าจ้างกับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นดอกไม้ประดับงานในวันนี้ครับพี่น้องครับรับประทานตัวโค้งเวลาลงผ่อนมาในโบอยากไกลพี่น้องเวลานั้นผจญมา วันนี้ลูกหลานเดินทางไกลต้องขอกราบประทานอภัย ก็เลยยุตินิทานไปแต่เพียงเท่านี้ หลังจากนี้ไปสิเป็นการเตือนแบบรวดเร็วจบเกมไว้เลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยน้ำบริรักษาความปลอดภัยได้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว อ่ะบาดนี้ นับเข้ามาพี่น้องขนบธรรมเนียมของหมอลำแล้วก็คือไปล่ามาไหว มาฟังลำลองลำลาจาก พระเอกหน่อยจากก่อนหนังสือจากก่อนเตยแบบรวดเดียวจบเกมผมเลยครับพี่น้องครับ
วัด
พระเอกหน่อยมาสมัครใหม่บอกพอ
วัด
ครับ
ใส่พระเอกหน่อย
ก็ยังมาผู้ใดบ้างนี่แต่น้องปามีกับลมไทยนี่แหล้ว
เดี๋ยวสีย่างออกมาแล้วนี่
ใส่
เพลงเราคือสีย่างออกมาดอก
เดี๋ยว
เอาติ
เอาแค่เกินสนะ
เอาเสียงแค่น
เอาแค่นมา
ถ้าเบื้องหน้าพระเอกหน่อยก่อนพี่น้อง
โอ้มาใหม่ดีเนาะ
ตื่นเต้นน้ำเด้เนาะ
ก็คือบ่เห็นป่ะ บ่แม่นหมอน
ผู้นี้บ่
บ่แม่น ใส่ป่ะ
โอ้ยตาเอ้
โอ้ย
ยตาวันช้ำ
นี่บอกพระเอกหน่อย
แม่น
โอ้ย
ไปเฮา
ไปดอก
สาวฟังลำอายสิได้เอินสั่งนอนละนาง
พระเอกหน่อยมาได้ไหม
ท้องฟ้าสางพี่อาทิตย์สีอุทัย สิจากน้องไปไกลแล้ว โอ้ย แม่นห่างนางโอ้ย แม่นห่างนางโอ้ยเดนางเอ้ย โอ้ยละนาง แล้ววันนี้มองสนามเด้อกวงกวงมองนางผู้มาชม โอ้หัวใจเราทางผมก่อนสิไก่ไล่ทาน เมื่อถือมาอยู่ถึงห่านแสนอาวรก่อนสิสั่งโอ้ย
สมพระเอกหน่อยเลย
แม่ผมเอ้ยลำแต่คำจนหอดแจ้งยามเศร้าสีห่างกันคำเอ้ย เวทีมองนี่นั่นเคยตระงานไปแสงสี คือสิเพพังลง พังลงที่ศิลาดอกเมื่อบาน นักแสดงอยู่ทั้งหันตาหวานหวานน้องหางเครื่องกะนอนหลับเจ็บแล้วอีกล่าว่าอ่อนแหง ตอนนี้ใกล้สิแจ้งเหลือตั้งแต่เด้อตัวกระผม เป็นห่วงหลายคนชม คนชมที่ศิลาน้อเมื่อบาน สาวตาหวานเคยยืนยิ้มเป็นแรงใจแต่หัวคำอย่าลืมพี่เด้อคำเด้อคำพี่สิได้จากน้องทางพี่ให้ซอยเชียง ลำจนกายอ่อนเปียสนิทเหนื่อยเด้อกายใจ ก่อนสิไปกะยังคิดห่วงหลังอยู่ทางเพียง ละสีเอ้ยเจ้าผู้สีน้อใบหวาน
จะฝ่าเมื่อได้สี
พี่มีงานสิไป ต่อโอ้ ย นางเอ้ยนาง คำเอ้ยคำเฮามาพอกันนี่แค่หนึ่งคืน ว่าใจพี่พ่อปะเลือถึงคืนยามสีห่างเด้อกันไกล มือไม่เด้อจักสิไปย่างไผจังสิคือน้อยังนอง น้ำตาน้องโอ้ย นา โอ้ย ฝากคำลา คันเอินสั่ง ไก่ละเด้อวังวังอ้ายขอเอินเหมือนสั่งความ พี่จากไปครั้งนี้จากไปแต่ละเพียงกายเห็นฝากความหมายกับเสียงลำกับเสียงลำมอบแด่นางวันนอง ยามนางหมองว่าเสียงอ้ายพี่ชายลำสิขับกอง สิยอมเป็นทาสน้อง เอาเสียงหอ แม่นห่างนางโอ้ย แม่นกองนางโอ้ยเดนางเฮ้ยโอ้ ย ละนาง
เอาสวดๆจากบาทครับผมขอบคุณครับ